สวัสดีครับ พบกับผมยุทธ บางขวางในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก การประหารชีวิต ที่เป็นเรื่องจริงในอดีตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะขอนำเสนอเรื่องราวการก่อคดีอุกฉกรรจ์อันเนื่องมาจากการขัดผลประโยชน์ จนทำให้มีการจ้างวานให้ก่อคดีร้ายแรงขึ้น ซึ่งส่งผลให้ผู้จ้างวานต้องรับโทษในสถานหนัก ตามที่ผมจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ครับ ในช่วงก่อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ที่อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ มีเศรษฐีใหญ่คนหนึ่ง ชื่อเสียงโด่งดังมาก ชื่อนายโฉมม่วงวง อายุประมาณ ห้าสิบ ปีเศษ มีธุรกิจต่างๆมากมาย ทั้งในอำเภอลับแล และในอำเภอใกล้เคียง จนเป็นที่รู้จักของชาวบ้านกันทั่วนายโฉมมีลูกชายหญิงรวมทั้งหมด เก้า คน โดยมีนายสวรรค์ม่วงวง ลูกชายคนที่สอง ซึ่งเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน คอยดูแลช่วยเหลือกิจการต่างๆของพ่อ ในอำเภอลับแลยังมีเศรษฐีอีกคนหนึ่ง ชื่อนายประวิตรแซ่จึง หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเสี่ยติ่ง เจ้าของกิจการรถเมล์โดยสารประจำทาง วิ่งระหว่างตลาดท่าอิฐในตัวเมืองอุตรดิตถ์มายังอำเภอลับแล อัตราค่าโดยสารคนละหกบาท ซึ่งกิจการของเสี่ยติ่งมีชาวบ้านมาใช้บริการในทุกวันเป็นจำนวนมาก เพราะมีรถวิ่งอยู่เพียงสายเดียวไม่มีคู่แข่ง ทำให้ฐานะของเสี่ยติ่งร่ำรวยมากขึ้นเป็นลำดับ จนกระทั่งในช่วงกลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า นายโฉมเศรษฐีใหญ่ก็ได้ซื้อรถเมล์มาวิ่งในเส้นทางนี้เช่นกัน โดยเป็นการวิ่งทับเส้นทางเดินรถของเสี่ยติ่ง ซึ่งเท่ากับเป็นการแย่งผู้โดยสารไปจากกิจการเดินรถของเสี่ยติ่ง ตัดรายได้ของเสี่ยติ่งไปไม่ใช่น้อย ทำให้เสี่ยติ่งยอมไม่ได้ จำเป็นต้องหาทางแย่งผู้โดยสารคืนมาให้ได้ ส่วนนายโฉมก็ไม่ยอมเช่นกัน ต้องการแย่งผู้โดยสารที่เคยขึ้นรถของเสี่ยติ่ง ให้มาใช้บริการเดินรถของตนให้มากที่สุด การแข่งแย่งผู้โดยสารแบบชิงดีชิงเด่นจึงเกิดขึ้น การห้ามหันกันทางธุรกิจเริ่มต้นด้วยการลดราคาค่าโดยสาร นายโฉมลดราคาค่าโดยสารมาเหลือห้าบาท ซึ่งในสมัยนั้นเงินหนึ่งบาทถือเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลยสำหรับชาวบ้าน จึงมีผู้โดยสารเปลี่ยนมาเลือกนั่งรถเมล์ของนายโฉมกันเป็นจำนวนมาก ทำให้กิจการรถเมล์ของเสี่ยติ่งตกควบ เมื่อเสี่ยติ่งเห็นว่านายโฉมคู่แข่งรายสำคัญ แย่งผู้โดยสารไปจากกิจการเดินรถของตนด้วยการลดค่าโดยสารเป็นตัวล่อ ทำให้เสี่ยติ่งต้องแก้เผ็ดด้วยวิธีการเดียวกัน ปรับลดค่าโดยสารลงเหลือสี่บาท น้อยกว่าค่าโดยสารรถของนายโฉมไปอีกหนึ่งบาท ผู้โดยสารได้พากันแห่กลับไปขึ้นรถของเสี่ยติ่งอีกครั้ง กิจการของนายโฉมจึงเริ่มซบเซาลงไปบ้าง เมื่อเป็นเช่นนั้นฝ่ายนายโฉมจึงยอมไม่ได้ ลดราคาค่าโดยสารลงไปอีกให้เหลือเพียงสามบาท แม้จะมีกำไรเหลือน้อยหรือจะต้องขาดทุนบ้างก็ตาม แต่เพื่อศักดิ์ศรีของเศรษฐีใหญ่ จะต้องเอาชนะกิจการเดินรถของเสี่ยติ่งให้ได้ ซึ่งการแข่งแย่งผู้โดยสารในเส้นทางนี้ ทำให้นายโฉมและเสี่ยติ่งต้องผิดใจกัน และเป็นศัตรูกันไปโดยปริยาย จนถึงขั้นมีการทะเลาะกันและท้าทายกัน จากการพยายามแย่งผู้โดยสารในตลอดเส้นทางแห่งนี้ จนในที่สุดนายสวรรค์ลูกชายคนที่สองของนายโฉมได้เกิดปะทะคารมกับเสี่ยติ่งและพวก แล้วเกิดการชกต่อยกันขึ้น เมื่อถูกรุมทำร้ายเช่นนั้นทำให้นายสวรรค์และนายโฉมเกิดความแค้น หาทางเอาคืนเสี่ยติ่งให้ได้ เหตุการณ์จึงบานปลายไปอีกเมื่อนายสวรรค์จ้างคนให้ไปเผาเบาะรถโดยสารของเสี่ยติ่ง ทำให้รถของเสี่ยติ่งได้รับความเสียหายจึงเกิดเป็นคดีความขึ้นโรงพัก ทางตำรวจได้ปรับเงินฝ่ายนายโฉมและนายสวรรค์เป็นจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยบาทแล้วให้เลิกลากันไปไม่มีใครถูกดำเนินคดีอาญา ฝ่ายเสี่ยติ่งซึ่งถูกเผาเบาะรถได้เกิดความแค้นเคืองอย่างหนัก จึงตัดสินใจกำจัดคู่แข่งทางธุรกิจเดินรถด้วยความตายเท่านั้น เสี่ยติ่งจึงติดต่อนายหลีไม่ทราบนามสกุลให้มาเป็นมือปืนดักยิงนายโฉมด้วยค่าจ้าง สองพัน บาทเพื่อเป็นการล้างแค้นที่โดนทับเส้นทางเดินรถและโดนหยามศักดิ์ศรีด้วยการเผาเบาะรถ ซึ่งการว่าจ้างมือปืนในครั้งนี้เท่ากับเป็นการสั่งตายนายโฉมแบบไม่ให้รู้ตัว แต่การกลับไม่เป็นเช่นนั้นนายหลีซึ่งรับหน้าที่เป็นมือปืนได้รับเงินค่าจ้างจากเสี่ยติ่งมาแล้วก็ได้วางแผนกินเงินแบบสองเด้งด้วยการไปหานายโฉมถึงที่บ้านแล้วเล่าเรื่องที่เสี่ยติ่งจ้างตนให้มายิงนายโฉมทำให้นายโฉมและนายสวรรค์มีความเห็นตรงกันว่าเสี่ยติ่งจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้ว จึงได้ตกลงว่าจ้างนายหลีให้จัดการเก็บเสี่ยติ่งบ้างด้วยค่าจ้างเด็ดหัวเสี่ยติ่งจำนวน สองพัน บาทเช่นเดียวกัน ซึ่งนายหลีได้ตกลงรับงานนี้ โดยให้นายหลอดไม่ทราบนามสกุลกับนายจำนงชุ่มจันทร์ทำหน้าที่เป็นมือสังหาร จากนั้นแผนการเด็ดชีพเสี่ยติ่งก็ได้เริ่มขึ้น วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้า ช่วงเวลากลางวัน นายหลอดและนายจำนงได้ขึ้นรถโดยสารของเสี่ยติ่งจากตลาดท่าอิฐมุ่งหน้ามายังอำเภอลับแลบนรถมีผู้โดยสารทั้งหมด เก้า คน ขณะที่รถวิ่งมาในระหว่างทางช่วงเขตอำเภอเมือง นายหลอดได้แกล้งหาเรื่องทะเลาะกับเสี่ยติ่งบนรถ จนถูกเสี่ยติ่งผลักไหลจึงเกิดการชกต่อยกันขึ้น แต่เสี่ยติ่งชกสู้ไม่ได้หันหลังจะวิ่งหนี นายหลอดจึงชักปืนพกขนาด สิบเอ็ด มอมอขึ้นมาแล้วยิงใส่ไปที่หัวของเสี่ยติ่งหนึ่งนัดกระสุนพุ่งเข้าท้ายทอยอย่างจังทำให้เสี่ยติ่งล้มคว่ำลงไปนอนกับพื้นนอนหายใจรวยรินเลือดไหลออกมาจำนวนมากบาดเจ็บสาหัส หลังจากยิงเสร็จนายหลอดและนายจำนงก็ได้พากันหลบหนีลงจากรถโดยมีนายสวรรค์เป็นผู้พาหลบหนี เมื่อเห็นว่ามือปืนหนีไปแล้ว ผู้โดยสารที่อยู่บนรถได้ช่วยกันนำเสี่ยติ่งส่งโรงพยาบาลอุตรดิตถ์เพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิต แต่เสี่ยติ่งทนพิษบาดแผลไม่ไหว สิ้นใจตายในเวลาต่อมา ตำรวจสภอ.เมืองอุตรดิตถ์ได้ทำการสอบสวนปากคำผู้เห็นเหตุการณ์ และสืบหาสาเหตุของการสังหารในครั้งนี้จนทราบว่าสาเหตุมาจากการวิ่งรถโดยสารทับเส้นทางกัน และตัดราคากันจาก หก บาทเหลือเพียง สาม บาท ทำให้ทั้งสองฝ่ายมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง จนเป็นชนวนเหตุทำให้เกิดการจ้างวานฆ่ากันขึ้น วันอังคารที่ ยี่สิบสาม ต่อเนื่องวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้า ตำรวจสภอ.เมืองอุตรดิตถ์ได้แบ่งกำลังออกติดตามจับกุมผู้มีส่วนรู้เห็นในการฆ่าครั้งนี้ได้ทั้งหมด สาม คนได้แก่ หนึ่ง นายจำนงชุ่มจันทร์ สอง นายโฉมม่วงวง สาม นายสวรรค์ม่วงวง นำตัวทั้งหมดไปสอบสวนที่โรงพัก ผลการสอบสวนปากคำผู้ต้องหา นายสวรรค์ให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกับพ่อจ้างวานนายหลอดและนายจำนงให้ไปสังหารเสี่ยติ่งผู้เป็นศัตรูทางการเดินรถ โดยมีนายหลีเป็นผู้ติดต่อนายหลอดผู้เป็นมือปืนให้ จนกระทั่งลงมือสังหารได้สำเร็จ จึงพานายหลอดและนายจำนงหลบหนีออกจากจุดก่อเหตุ นายจำนงให้การรับสารภาพว่าได้ไปกับนายหลอดจริง แต่ไม่ได้ร่วมลงมือทำร้ายเสี่ยติ่ง เมื่อเห็นว่านายหลอดยิงเสี่ยติ่ง จึงหลบหนีมาพร้อมกัน ทางด้านนายโฉมผู้เป็นพ่อของนายสวรรค์ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด โดยให้การว่าไม่มีส่วนรู้เห็นในการจ้างวานฆ่าแต่อย่างใด ซึ่งตำรวจมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีกับนายโฉมได้ จึงควบคุมตัวนายโฉมไว้ในข้อหาร่วมกันฆ่าคนตาย วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้า ช่วงเช้า ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปชี้สถานที่เกิดเหตุ และทำแผนประกอบคำรับสารภาพของนายสวรรค์กับนายจำนง ระหว่างที่ทำแผนการสังหารอยู่นั้น นายสวรรค์ได้อาศัยช่วงตำรวจเผลอ วิ่งหลบหนีเข้าป่าหายตัวไป ตำรวจได้ออกไล่ติดตาม แต่ก็หาตัวไม่พบ นายสวรรค์จึงหลบหนีอาญาแผ่นดินไปได้สำเร็จ ตำรวจนำตัวนายโฉมและนายจำนงกลับมาคุมขังที่โรงพัก ก่อนจะทำสำนวนส่งให้อัยการจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีทั้งสองคนต่อศาลต่อไป โดยฝากขังทั้งคู่ไว้ที่เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ ศาลมณฑลทหารบกที่สี่จังหวัดอุตรดิตถ์พิจารณาตัดสินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดเก้า วงเล็บสี่ มาตรา แปดสิบสาม มาตรา แปดสิบสี่ ให้ประหารชีวิตนายโฉมม่วงวงจำเลยที่สองให้ตายตกไปตามกัน ให้จำคุกนายจำนงชุ่มจันทร์จำเลยที่หนึ่งเป็นเวลา ยี่สิบ ปี ผู้ต้องหาที่หลบหนีไปได้ให้ตำรวจติดตามจับกุมเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีต่อไป ในช่วงสมัยนั้นอยู่ในยุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีการใช้ศาลทหารตัดสินคดีอุกฉกรรจ์เพื่อเป็นการลงโทษผู้ก่อเหตุอย่างเฉียบขาด ผู้ต้องหาที่ถูกศาลทหารในสมัยนั้นตัดสินคดี จะไม่มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาต่อศาลแต่อย่างใด หลังจากศาลทหารตัดสินแล้ว ผู้ต้องหาจะกลายเป็นนักโทษเด็ดขาดในทันที ถ้าผู้กระทำความผิดถูกตัดสินขั้นสูงสุดให้ประหารชีวิต รัฐบาลจะเปิดโอกาสให้ทำหนังสือถวายฎีกาทูลเกล้าเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษได้ โดยมีรัฐบาลเป็นผู้พิจารณาว่าจะนำขึ้นทูลเกล้าหรือไม่ หากเห็นว่าไม่ควรนำเสนอ นักโทษรายนั้นก็จะถึงฆาตในทันที หลังจากนช.โฉมม่วงวงถูกศาลทหารตัดสินประหารชีวิตแล้ว ได้ถูกส่งตัวมาควบคุมที่เรือนจำกลางบางขวาง ซึ่งเป็นเรือนจำเพียงแห่งเดียวที่รับนักโทษที่ถูกตัดสินเกิน สามสิบ ปี ไปจนถึงตลอดชีวิตและประหารชีวิต นช.โฉมได้ทำหนังสือถวายฎีกาทูลเกล้าเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษลดโทษตายให้กับตนตามสิทธิ์ หนังสือถวายฎีกาฉบับดังกล่าวใช้เวลาพิจารณาเพียงไม่กี่เดือนก็ได้ถูกรัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์สั่งยกไม่เห็นควรนำขึ้นทูลเกล้า คำสั่งบังคับคดีให้ประหารชีวิตจึงถูกส่งไปที่กระทรวงมหาดไทยต่อเนื่องไปกรมราชทัณฑ์แล้วไปสิ้นสุดที่เรือนจำกลางบางขวาง ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับทำการประหารชีวิต วันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหก เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเศษ เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงของเรือนจำกลางบางขวางได้ทำการเบิกตัวนช.โฉมม่วงวงอายุ ห้าสิบเก้า ปี หมายเลขประจำตัว สามห้าห้าทับศูนย์หก ออกจากห้องคุมขังนักโทษประหารแดนหนึ่งมาที่ฝ่ายควบคุมของเรือนจำเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆก่อนการประหารชีวิต เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ของเรือนจำร่วมกันพิมพ์ลายนิ้วมือนช.โฉมและตรวจสอบตำหนิแผลเป็นรวมทั้งรอยสักเพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับคำสั่งที่ให้ทำการประหารชีวิต จากนั้นได้ให้ทำพินัยกรรมและเขียนจดหมายสั่งเสียถึงญาติ เสร็จแล้วพี่เลี้ยงนำอาหารมื้อสุดท้ายมาให้นช.โฉมกิน หลังจากกินอิ่มแล้วหัวหน้าฝ่ายควบคุมได้ทำการอ่านคำสั่งยกฎีกาทูลเกล้าให้นช.โฉมฟังแล้วให้เซ็นทราบในคำสั่งนั้น พี่เลี้ยงนำตัวนช.โฉมไปฟังเทศนาธรรมจากพระสงฆ์ที่ใต้หอรักษาการเจ็ดชั้น หลังจากพระเทศจบพร้อมกับถวายดอกไม้ธูปเทียนและเงินติดกัณฑ์เทศแล้ว พี่เลี้ยงได้นำตัวนช.โฉมไปสู่ห้องประหารชีวิต ซึ่งอยู่ใกล้กับป้อมสิบเอ็ดของเรือนจำ เมื่อเข้าไปถึงศาลาแปดเหลี่ยมหรือศาลาเย็นใจ พี่เลี้ยงนำผ้ามาผูกปิดตานช.โฉมแล้วช่วยกันประคองตัวเดินเข้าสู่ห้องประหาร นำไปผูกมัดตัวที่หลักประหารหลักที่หนึ่ง ทำการตั้งเป้าตาวัวให้ตรงกับจุดที่ตั้งของหัวใจ แล้วเอาทรายแห้งโรยรอบหลักประหารสำหรับใช้ซับเลือด พลเล็งปืนเข้ามาทำหน้าที่ตั้งศูนย์ปืนให้ตรงกับจุดศูนย์กลางของเป้าตาวัว แล้วทำการยึดปืนแบ็กมันให้ติดแน่นอยู่กับแท่น นายเพี้ยนคนแรงดีเพชฌฆาตมือหนึ่งของเรือนจำกลางบางขวางเข้ามาทำการตรวจสอบศูนย์ปืนอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าตรงเป้าดีแล้วนายเพี้ยนได้ยืนในท่าตรงแล้วทำการตะเบะไปทางหลักประหารเพื่อขออโหสิกรรมต่อการทำหน้าที่เพชฌฆาตในครั้งนี้ เสร็จแล้วได้ก้มไปเล็งที่ศูนย์ปืนนิ้วมือปลดห้ามไกปืนไปที่ตำแหน่งยิงทีละนัด แล้วส่งเสียงออกมาสั้นๆว่าพร้อม หัวหน้าชุดประหารได้สะบัดธงแดงลงเพื่อเป็นสัญญาณให้ยิงได้ นายเพี้ยนรัวนิ้วเหนี่ยวไกปืนออกไปส่งเสียงดังสนั่นจำนวนหนึ่งชุดเสร็จแล้วปลดแมกกาซีนออกจากตัวปืนกระชากลูกเลื่อนให้กระสุนที่ค้างรังเพลิงดีดออกมาเพื่อความปลอดภัยของพี่เลี้ยงและแพทย์ที่จะเข้าไปตรวจดูที่หลักประหาร ทำการประหารเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ไม่ทราบจำนวนกระสุนที่ใช้ยิงในครั้งนี้ หลังจากปล่อยไว้ประมาณสามนาทีไม่มีเสียงร้องครางดังออกมาจากหลักประหารแล้ว พี่เลี้ยงและแพทย์จึงเข้าไปที่หลักประหาร พี่เลี้ยงเปิดผ้าผูกตาของนชโฉมออกเพื่อให้แพทย์ตรวจดูม่านตาและตรวจชีพจรที่คอของนชโฉม เมื่อแพทย์ยืนยันว่าเสียชีวิตแล้วหัวหน้าชุดประหารจึงสั่งให้พี่เลี้ยงนำร่างนชโฉมลงจากหลักจับให้นอนคว่ำหน้าไว้กันอุจาด เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ของเรือนจำเข้าทำการพิมพ์ลายนิ้วมืออีกครั้ง เสร็จแล้วได้ทำการปิดประตูห้องประหารทิ้งร่างนชโฉมไว้ภายในห้องหนึ่งคืน เป็นอันเสร็จสิ้นการประหารในครั้งนี้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหก ช่วงเช้า เจ้าหน้าที่เรือนจำให้นักโทษชั้นดีที่สมัครใจช่วยกันอาบน้ำตัดตัวที่ขาและเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นชโฉมในชุดใหม่ ก่อนจะบรรจุลงโลงศพส่งออกทางประตูผีซึ่งติดกับวัดบางแพรกใต้ นำศพนชโฉมไปเก็บไว้ในโกดังเก็บศพเพื่อรอให้ญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป สำหรับผู้ต้องหาที่หนีไปได้นั้นไม่มีข้อมูลว่าถูกตามจับตัวมาได้หรือไม่ แต่สามารถยืนยันได้ว่าไม่มีผู้ใดถูกประหารชีวิตในคดีนี้อีกแล้วครับนชโฉมม่วงวงนับเป็นนักโทษประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า โดยเพชฌฆาตของเรือนจำกลางบางขวางรายที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ครับ